นี่ครับคนนี้นะครับ เพิ่นเสียมาเซอร์ไพรส์น้องเบียร์ครับ เอาละ อีหมวยเตรียมตัวอีหมวยเตรียมตัวเจอพ่อเนี่ย นี่ครับ ถ่ายรูปอ่ะ
ผมติดตามอยู่ดิ
ครับที่ไปเซอร์ไพรส์เล็กหน่อย โอเคได้ละเอาครับที่ไปเซอร์ไพรส์เล็กหน่อย
ผมติดตาม สองปออยู่
สองปอของหลายๆครับ พอดีเจอ FC มันถ่ายรูปน้ำ นี่ครับพี่น้อง อีหมวยเจอแน่ ในสุดผมก็รอมานานเลยครับพี่น้อง ผมอยากให้เจอคนนี้แหละ
มาชาร์จ
ผมอยากให้เจอผมอยากเซอร์ไพรส์คนนี้แหละ คนละอย่างเลยพี่น้องตอนนี้ โดนแน่อีหมวย ผมเลยนึกว่า ผู้การรับเป็นผู้การพี่น้อง อัน ผมเลยนึกว่าเล่าซีนั่น เบียร์ เบียร์ เป็นอย่างมา
ค่ะ
เป็นอย่างมา
ไปเฮ็ดหยังมา
พ่อประมาณคนนินทาเนี่ย
ไปหยัง
คนนินทาพ่อประมากประมากเนี่ย
นิทานหยัง
อย่าให้เจ้านินทาเจ้าเว้าพื้นบ่มากหลีพ่อเบียร์ลูกสาวพ่อได้เนี่ย
ผู้ใดว่า
เออบ่บอกดอก ร้องเพลงนี้ดู
ไปหยัง
ร้องเพลงนี้ฟังเด้อทำนองขอนแก่นเด้อ น้ำตาไหลอาบแก้ม
<laughs> พ่ออย่าว่าทำนอง
ไหลลงมาหอดแขววอง
ฟังไปฟังมามันแม่นอยู่บ่พ่อขอนแก่น
ท่องอ่ะลองให้ฟังดูจังหน่อย
น้ำตะไหลอาบแก้ม
เห็นปูลูกร้องบ่
นี่ละนี่ละ
นั่นแหละเอา
นี่ละ มา แก้ววอง
ไหลลงมาหอดแขววอง
เออนั่นละมันจื้อบ่ได้เด้
เอาน้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาหอดแขววองเอาไหม
น้ำตะไหลอาบแก้มไหลลงมาฮอดแขว วอ
ตะแต
ง
ม
ว้า
ตะแตมตะแตมตะแตม
<laughs> อีหยังนี่อีหยังนี่
อันซองนี่คำว่าได้ร้องเพลงนี้ครับอันบ่มักนี่ให้คนที่ท่านนี่สิหมานโลด
เอาบ่
ถ้าได้ร้องเพลงนี้คาถานี้เอา
โอ้ขอบคุณค่ ผู้ใดนี่พ่อฮักอ่างทองนะ
เอาละบาทนี้
คุณพ่อฮักอ่างทองสำหรับ
2,000 บาทนะจ๊ะ
มาลัยวันนี้นะคะพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิภาพเพิ่นมาเพิ่นบ่มา
เอาบ่
บ่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะเบิ่งทางหน้าเอาโอ้ยพรพอเพิ่น
นั่นก็เลยบ่ได้พ่อ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพ่อแล้วก็มีความสุขหลายๆความสุขนี่คือต้องหลายๆเด้ความสุขเยอะๆเงินทองเยอะๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะดีใจค่ะ
ดีใจบ่ อายกขึ้น ในสุดอีหมวยข่อยครับพี่น้อง อีหมวยลูกสาวกกลูกสาวกกข่อย ก็ได้ลองคาถาน้ำเขาเจ้าเห็นบ่เนี่ยเทวดาเห็นบ่น่ะ
ค่ะ จ้า ขอบคุณหลายๆนะ
โอ้บ่ต้องให้บ่ บ่
<laughs> ยาจอบสวน
นี่ครับพี่น้อง
<laughs> แล้วสิได้เป็นยาจอบสวนจ่อย
ปัญญาอ่อนนะดิเนาะลูกกู
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ลูกกูคือเก่าพี่น้อง
เอาพ่อ
ยังตาคือเก่าอีหมวย
ปกติไลฟ์ก็บ่ได้ดอก มันอยู่สิล่ะมันม่วน
โอ้ซ่องเท่าไหร่แล้วตอนนี้คนเท่าไหร่แล้ว
98,000
อ้าวพี่น้อง
คือเก่าค่ะ
ซ่องพ่อตุ้ยซ่องพ่อตุ้ยไปนะไปตามไป
จ้า
ไปฮอดแสนไรดักมาทำการพ่อนี่แซงกันไปแซงกันมาอยู่
จ้า
เดี๋ยวก็ฮอด นี่เด้อดีใจหลายเด้เพิ่นว่าบ่าวตุ้ยผมอยากจะเซอร์ไพรส์อัน นางหมวยหมวยแน่นอนว่ะไอ้ที่ร้องเพลงอันนั่นนะอะไรแกบอก
ถ้ายากบ่จ้า
ไอ้ที่ว่าเซ็กอันที่มันไม่เหมือนใครนะไอ้อ๋อไอ้เบียร์ใช่เลยว่ะซะป้าพี่น้อง
ที่ว่ามันไม่เหมือนใครบ่จ้า
ในสุดก็ถึงคิวเธอพี่น้องโอ้ดีใจหลายพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ดีใจหลีเด้ ป้า คิดดีทำดี สวัสดีครับพี่มด สิ่งดีๆก็ตามมาจริงๆแล้ว อุ้ยลูกสาวข่อย เอาเมื่อกี้ลืมข้าวเลยเอาอวยพรไปดูบ่ได้ยินคำอวยพรยังบ่ได้ยินคำอวยพรลูกสาวฟังดูเอาเบาดูเอา
บ่แล้ว
บ่อยากฟังอีกรอบดู
ขอให้พ่อนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำร่ำรวยรวยไปน่ะ
แต่งหน้าเองบ่นี่คือสวยแท้
แต่งเองพ่อ
บ่
แต่งเองตลอดผมก็เฮ็ดเอง เพราะเราต้องซอยเจ้าของให้มันได้แหมรอผู้อื่นมาเฮ็ดให้มันก็บ่ได้เด้เขาเจ้าก็ยากเนาะ
อ่า
สิจ้างสร้างก็บ่ได้ล่ะเพื่อเงินเพราะว่า กว่าเราจะได้ขึ้นเราก็ขึ้นเบิดคืนแหมพ่อบ่มีเวลามา
เอาละ ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วล่ะเหลือจุน
บ่เป็นหยังเราแต่งสวยก็พอแล้ว
สวยแล้วหรือว่าชิ้นแล้วเขาเจ้าย่อง
แม่นบ่
บ้าบ้าบอเนาะ
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
พวกเนี้ย
ตาตีบๆพ่อก็แต่งตามภาษาเฮาล่ะตามันตีบพ่อก็แต่งตีบๆพ่อ
<laughs> ได้พาได้บ่พาออกครึ่งนึงได้บ่
บ่อันนี้ติดสติกเกอร์เอาให้เขาติดเอาเด้บ่ได้เฮ็ด
บ่ พี่น้อง
แต่ว่ายามเว้นก็สิตีบกว่านี้นะยาม
นี่ครับพี่น้องเบียร์ร้อยคลิปพี่น้องนี่เจ้าของฉายา เบียร์ร้อยคลิป
นี่ว่า100
เอาอีลูกมันหมานต่อไปเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเราสั่งความมา เดี๋ยวจะดูตลอดเด้อเดี๋ยวจะมีอะไรเยอะแยะ
จ้าอู้ นี่แหละดูตลอดนี่แหละค่อยมากขอบคุณค่ะ
อย่างนะ
ดูตลอดนี่แหละค่อยมาก
ดูตลอดเดี๋ยวจะมีตามมาเรื่อยๆนะจ๊ะ
จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
เบิ้งยังนะเอามาเบิ้งดู
ยัง
เอาสุดหยังมาเบิ่งนั่นคือสวยแท้
เบิ่งสูทว่าสิเฮ็ดสูทใหม่สูทแบบ
เอามาสวยแท้บัดนี้
เก๋ๆแบบยั่วๆ
ปาเท่าไหร่ล่ะราคา
บ่ทันเบิ่งกำลังถามเขาเจ้าอยู่ว่าสิเป็นแนวนี้ล่ะอยากได้แนวนี้
เออถามมึงดู ถามมึงดูเธอเพิ่นจัดให้
อยากได้แบบทองดำจั่งซี้แหม
เออเอา แต่พอว่าสีดำมันอันงามนะ
เป็นสีดำทองที่จริงอ่ะ
บอลหนังตัวนั้นนะที่ใส่ตัวนั้นนะ
ตัวใด ตัวใดสีดำเหรอ
เออมันสวยว่ะ
ก็ พักผ่อนอยู่มื้ออื่นนี่ล่ะสิได้ขึ้นคิวแล้วมันสิมีคิวเป็นของมันของมันเด้
คิวระยองอีกแล้ว
แม่นพ่อเปื้อนก็ซักล่ะเอาคิวตรงไหน
เอาขายบัตรนะขายบัตรนะ
อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาตขายบัตรนะคะ วันนี้วันแรกเนาะมันหนึ่งของวันแรกวันที่1ถึงวันที่9ค่ะพี่น้องคะบัตรราคาเหมาเหมา9วัน900เอ้ย770
เออ
บาทค่ะพี่น้องคะหรือว่าจะเหมาเป็น3วันก็ได้นะคะ
ใบ
พี่น้อง 270 บาท
เท่าไหร่
หรือว่า
มือเดียวได้สะ
สำหรับท่านที่นะคะ มีงบน้อยแต่ว่าอยากม่วนนะคะก็99 บาท1วันนะคะ พี่น้องคะ
บ่ต้องทอนเลยบ่
บ่ต้องทอนก็ได้พี่น้องให้100ก็ได้ทิปถือว่าทิปเนาะบัตร ค่ะพี่น้องคะเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะคะ
นี่
ทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะคะ พี่น้องคะหรือว่าใครจะผู้ใดมีเบอร์บอสนะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ พี่น้องแล้วก็ส่ง โอนเงินไปแล้วก็ส่งสลิปไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็เพิ่นสิลงลิงก์ให้ดอกค่ะ
อันนี้ พี่น้องครับบอกบ่ทันมันอันนี้ฤดูกาลที่สองมาเนี่ย
ฮะ
ฤดูกาลที่สองมาเนี่ย
แม่นค่ะ
พี่น้องผมเห็นมันเธอแรกเห็นมันอยู่นางอยู่ไทยวัสดุพี่น้องเพิ่นว่ามันสาวขายแว่นตา
สิคืนซักแล้วเอ้ยสิคืนแล้วพอเพลงนี้แล้ว
ว่ามันสาวขายแว่นตา นางเห็นเธอแรกอยู่อันไทยวัสดุ
ค่ะ
เห็นรอบเห็นที่สองเห็นจังๆกันไปกับอันไม่ใช่ขออนุญาตเอ่ยชื่อไม่ใช่ปวงไปนั่งเสียบลูกชิ้นปังปังปัง
ยายพวง แม่นค่ะ
เธอที่สามเห็นอยู่ร้อยเอ็ดไปนั่งก้มย่างกันอาบน้ำโอ้ยพี่น้อง
หน้าหนาวพอดีพอช่วงนั้นเนาะจ้ะ
เออ แล้วภูมิใจครับอันอาจตุพงษ์จัดให้เพิ่นมาไล่แหลก500นั่งอยู่ใต้บันไดเต้นอยู่
แม่นค่ะ
ผ่านไปพี่น้องโอ้ยบอกประทานมันคุณหมดเนี่ยสุดยอดก็ดีใจน้ำลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะตั้งแต่หนูยางเก่าเขามาจนมาหอนมือนี้นะคะพี่น้องขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันขอบคุณคำติคำชมดราม่ามีผลกับหนูเบิร์ดนะคะ
ซึ่งเนี่ย
พี่น้องคะ
อุ้ย
หนูอาจจะดื้อแน่บ่ฟังแต่วันหนูก็เก็บรายละเอียดไป
อุ้ย
เพิ่นว่าอย่างก่อนลักไก่ไปปรับปรุงเจ้าของคือจังเจ้าของสิมึนบอกบ่ฟังเลยล่ะสิเป็นแบบนี้เนาะ
อุ้ย เออหูยดอก อุ้ยเหลือใจได้พี่น้องดีใจ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่น้องคะขึ้นเต้นต่อนะคะ
ไป
วันนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเพลงน้ำตาจาหน่อยค่ะ
ไปไป
ค่ะบ๊ายบาย
นี่ครับพี่น้องนี่ครับ ไอ้หมวยครับพี่น้องโอ้ยดีใจกับมันครับเดี๋ยวเสื้อไผ่มันแล้ว อ้าวขอบคุณพอ FC อ่างทองเนอะที่เมตตาเด็กๆในวงลูกๆหลานๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องดีใจหลายขอบคุณหลายที่เมตตานี่ครับพี่น้องเอ้า คลิปนี้ฝากไว้สนิททุกอย่างกับน้องเบียร์ขายไปเลยพี่น้องเนาะเอ้า นี่ครับพี่น้องเอาไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยสุดยอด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  โอ้ธรรมดาพี่น้องเอาพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง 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 นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ